แวะมาทักทายค่ะ ระยะเวลาสั้นๆนะคะ วันนี้มีผ้าเข้าใหม่ทั้งหมด 4 ผืนนะคะ เดี๋ยวครูรินอธิบายให้ฟังทีละผืนละกันนะ ผืนนี้นะคะเนี่ยค่ะเรียกซิ่นตีนจกนะคะ ซิ่นตีนจก อันนี้คือ 3 ผืนที่เหลือนี่นะคะ เป็นผ้ายกค่ะ ซิ่นตีนจกเนี่ยใช้ขนเม่นทอลายนะคะ ลายนี้เรียกลายชาววังซึ่งงานละเอียดมากเลยค่ะ ต่อเชิง ต่อตัวซิ่นเรียกซิ่นเข็นนะคะ อันนี้เป็นผ้ายกค่ะ ลาย 12 หน่วยตัดสีชมพูกะปิ ต่อตัวซิ่นจกหัวท้ายนะคะ แบบนี้เลย ผืนนี้ราคา 5,500 บาท เนื่องจากว่าเป็นจกขนเม่น ผืนนี้ทอแบบยกตะกอนนะคะ ราคา 2,200 บาท เพราะตัวซิ่นจกหัวท้ายซึ่งงานทอยากค่ะ ต่อไปค่ะ ผืนนี้ค่ะ เป็นเชิงแดงนะคะ ตัวนะคะ เป็นสีเขียวใบไม้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ราคา 1,850 บาทค่ะ เป็นตัวตะว้านะคะ อันนี้เรียกซิ่นตะล้อ อันนี้เรียกซิ่นเข็นนะคะ เข็นตะล้อจกหัวท้ายตะว้านะคะ และสุดท้ายค่ะ ผ้าแบบดั้งเดิมของจังหวัดสุโขทัยเลยนะคะ อันนี้เรียกซิ่นตะว้าค่ะ ราคา 1,850 บาทนะคะ ทุกผืนบุผ้ากาวแล้วเรียบร้อยเข้ามาใหม่ทั้งหมด 4 ผืนค่ะ มาอธิบายมาแนะนำให้สั้นๆนะคะ สนใจรีบทักเข้ามาค่ะ มีอย่างละผืนเท่านั้นทางหลากหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินทาง Facebook ค่ะ ทาง YouTube ผ้าซิ่นภาคเหนือนะคะ หรือใช้หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ค่ะ แม่ค้าพูดง่ายใจดี ยินดีตอบทุกคำถามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ